น้องแว่นน้องใช้แว่นเบอร์อะไรจ๊ะ
อะไรน้องไม่ยอมพูดด้วยเหรอความจริงก็สวยเหมือนกันนะ
อย่านะ
ถอดแว่นออกหน้าตาคงไม่เลวนะจริงไหมจ๊ะ
ถอดก็ดูโฉมสหน่อยว่าถูกสเหลือใจหรือเปล่า
คุณครับ ไปช่วยเธอด้วยกันหน่อยดิ
ไปยุ่ง
ถอดหน่อยนะน้องสาวอะไรนะจ๊ะ
ให้ถอดดีๆไม่ชอบ
ช่วยด้วย
ถอดแต่แว่นนี่ถอดเสื้อเขานะ
น่ะ
ถอดหน่อยพี่จ๊ะ
ไม่ไหวแล้ว
ช่วยด้วย
คุณครับมันจะไปกลัวมัน
ฮะ คุณครับไม่ต้องไปกลัวนะครับ
โอ้ยน่ากลัวจังเลยนะเนี่ยน่ากลัวจังเลยนะ
สยองขวัญไปไหน น้องยายแกว่งปากหาเท้าแล้วเปล่าดวงแกมันตกก็เจอเท้าซะแล้วมั้งคราวนี้
สงสัยดวงตกที่
ลงไปก่อนนะลงไปสิ
อะไรนี่มันมวยอะไรเนี่ย
น่ากลัวมวยวัดว่ะ
มวยวัดอ้าว
โอ้
เต็มเลยหน้าเลยโอ้ย
ถูกวัดแม็กเลย
ตัวไป
เฮ้ย
นี่ลงมาเถอะถึงป้ายแล้วลงมาสิ
เฮ้ยนี่นะ
โอ้ย
ระเบิด
หนีแล้ว
ระเบิดระเบิดรองเท้า
ถอดรองเท้าหรือว่าระเบิด
นี่คุณ
ตายแล้วนี่เดี๋ยว
อะไรเล่า
นี่ขนมเค้กขนมไข่ของฉันจะลืมไว้บนรถนะสิจะกลับไปเอาให้ทีสิ
กลับไปให้เจอพระบาทแล้วบนรถน่ะฮะ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็คือแท็กซี่กลับสิ อุ้ย ไม่มีเงินเลย อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ ว้าว นี่ไง แต่รถเมล์หรือแท็กซี่คงไม่รับเช็คนะ เธอจ่ายสำรองได้มา ตายแล้ว รองเท้าข้างนึงอยู่บนรถเมล์อะ